สวัสดีครับพระสมเด็จประกวดหมายเลข229ครับ พระสมเด็จองค์นี้นะครับเนื้อเนี่ยลักษณะขาวน้ำนมครับ องค์พระเนี่ยนูนเด่นนะครับ ซุ้มเนี่ยมีลักษณะยุบหดจริงๆเนื้อเป็นลักษณะขาวน้ำนมแล้วก็ ออกไปทางเนื้อปูนเพชรแล้วนะครับและปูนเพชรจะเงาและขาวแข้งสันชัดนะครับฐานเขียงบริเวณนี้สอบตรงบริเวณนี้เฉียงมีร่อง รางน้ำตื้นๆครับเวลาดูนะครับเราจะเห็นได้ว่าเนี่ยองค์พระ ชัดเนื้อพระนี่จริงๆแล้วเคยลงรักปิดทองนะครับ ส่วน ลักษณะของกรอบกระจกนี่คือสัดส่วน Golden Ratio เห็นไหมครับนี่นะครับ พระมีลักษณะแข้งสันนี่ชัดเจนด้วยแล้วก็มีสังคติลงมาด้วยนะครับให้เห็นตรงนี้เลยนะครับ นี่ก็เป็นร่อง รางน้ำนะครับตัดค่อนข้างเรียบนะครับด้านหลังเนี่ย มีลักษณะนี่คือความหนึกแกร่งเรียกว่า รอยปูไต่เห็นไหมครับ จะเป็นลักษณะของพระที่เป็นเฉพาะเนื้อนี้นะครับส่วนคุณสมบัติอื่นเนี่ยเราตรวจผ่านมาตรฐาน PSDA มาแล้วนะครับ เราจะเห็นได้ว่าพระเนี่ยเนื้อขาวนะครับเนี่ยหูซ้ายข้างเดียวชัดเจนนะครับแล้วก็ พระกลุ่มนี้มวลสารเนี่ยจะละเอียดนะครับเนี่ยพระซุ้มกองกำแพงเพชรจะเล็กๆนะครับมีไม่ได้เยอะ นะครับเนี่ยนี่ก็อีกหนึ่งจุดนะครับไม่ค่อยเจอนะครับ แล้วก็ เราจะเห็นได้ว่า ลายต่างๆเนี่ยมาจากลักที่มีอยู่นะครับ แต่ก็เห็นพระซุ้มกอกระจายนะครับแต่เล็กมากก็ต้องกล้องกำลังสูงนะครับบริเวณนี้สอบตรงนะครับในลักษณะซุ้มมีการหดยุบแต่ว่าไม่ได้เยอะมากนะครับเราก็ต้องดูที่เนื้อด้วยเพราะว่าเนื้อจริงๆขาวน้ำนมเนี่ย เกิดจะเป็นเนื้อที่เป็นกลุ่มเทียนใช้ละจะเป็นเนื้อนุ่นเพราะถ้าเป็นเข้าเนื้อลักษณะนี้เนี่ยเราก็จะไม่ค่อยเห็นลักษณะของการยุบหดเท่าไหร่ นะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นพระที่มีความขาวและมีความสวยงามคมชัดในตัวนะครับ